ว้าวคุณมิสเตอร์อะไรเนาะ I am Mr. คไรซอน อ๋อ ลุงหงอก Pure Energy อ๋อลุงหงอกกิ๊กกัก <laughs> for me for me ของจริงๆมันจึงต้องสั่น ต้องไหว แปลว่าความรู้สึก ของจริงมันให้ความรู้สึก โอเคนะ ส่วนของไม่จริง ของไม่จริงมันจึงไม่สั่น ไม่ไหว เขย่าเท่าไรจะให้มันไหวมันก็ไม่ยอม สุรพลสุรพล <laughs> สรุปของจริงก็คือให้ความรู้สึกครับ โอเคนะเพียงแค่ได้ยินเสียง กิ้ง ของลุงกันนั่นแหละ นั่นแหละครับเรามาแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันด้วยพลังงานนะครับพลังงานมีแต่มองไม่เห็น สามารถรู้ได้โดยการผ่านความรู้สึกเท่านั้นครับท่าน ดีแล้วฮะ ที่ยอมรับขออนุญาตใช้มายอมรับอะไรของจริงครับ ผมลองแล้วเชื่อ ยังไม่พอนะคุณเป็นหนึ่งในล้านนั่นน่ะ ที่ได้กับสิ่งนี้จากลุง มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับเพราะว่าลุงยังต้องทำงานตรงนี้อยู่อีกนานนะครับ ส่วนท่านใดก็ตามที่ อยากจะได้ไอ้ตัวเป้งๆเนี่ย หาซื้อได้ที่ไหน จริงๆมีผู้คนส่งมาให้ลุงนะจาก ดาวดวงไหนก็ไม่รู้หรอกต่างประเทศ จากออสเตรเลียนะครับ ลุงก็ไม่รู้ไปซื้อที่ไหน แต่สำคัญที่สุด อาหารมันอยู่ที่คนปรุง กาแฟรสชาติจะดีอยู่ที่คนปรุงคนชง ก็แปลว่า ไม่ว่าลุงจะไปจับอะไรก็ตามทีวัตถุสิ่งของภายนอกร่างกาย นะหูเขาบอกว่า external energy แต่ตัวเนื้อแท้มันมาจาก internal energy จากลุงนั่นเองครับ ตรงนี้มันจะตรงกับว่า internal pure energy ของลุงหงอก เพราะฉะนั้นพอเวลามันกิ้งนะจึงมีพลานุภาพให้กับทุกคนได้รับสลับจากโสตประสาท มันก็เปลี่ยนความรู้สึกนั่นเองครับทำให้เบลองงชาโกงกงนะหรือความรู้สึกที่มันเจ็บมันปวดมันรวดมันร้าวมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปโดยฉับพลันทันใดมันถึงยุคของมันครับท่านไม่กินไม่ทาไม่ฉีดเพียงแค่เสียงปิ้งของลุง มันก็มีคำตอบด้วยจ้า ยินดีด้วยครับมันมาถึงยุคของมันที่ทุกคนทุกคนรับตรงนี้ได้โดยสมบูรณ์และก็บริบูรณ์ไม่มีโทษเด็ดขาดจบข่าวครับท่าน